สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเก็บ
เก็บเลยเก็บผัก
เก็บผักไปขาย
เหรอ แล้วจะหาผักอะไรดีอะ
ใช่ กะหล่ำอ่ะ
กะหล่ำเหรอ <laughs> มีที่ไหนเราไม่ได้ปลูก เอาละเดินหาแล้วเดินหา เอาอะไรไป
มีฟักทอง
นั่นดี ฮะ
ฟักทอง
ฟางชวาง
มีแต่ฟักทอง
เดี๋ยวนี้มีมะเขือด้วยเหรอ
ไหนอะเขือแต่เมื่อวานหนูเอาไปแล้ว
มะเขือเปราะไหนมีลูกไหม
เนี่ย
เอ้ยยังเล็กอยู่เลย ลูกเล็กนิดเดียวเอง
หนูเอาไปอยู่นะเมื่อวาน
เนี่ย ลูกมันยังเล็กอยู่เลย
มีแต่ลูกเล็กๆไง
เออเนี่ยใกล้แล้วเนี่ยใกล้โตแล้วใกล้โตแล้ว
ไปไม่ได้
เนี่ย
มาเดินมาสิ
ลูกเนี้ยได้พอได้
ใกล้แล้วเดี๋ยวค่อยเก็บก็ได้
เนี่ยอันเนี้ยอีกนิดเดียวก็ได้
เดี๋ยวรอพรุ่งนี้อาจจะเก็บได้เอ้ยนี่ลูกใหญ่มาก
แต่หนูจะให้ อู้แต่ว่ามัน
แต่มันเน่า
เน่า เนี่ย
ทำไมมันเน่ารู้ไหมเพราะว่าเราไม่ได้ใส่
ใส่
แบบพ่นยาฆ่าแมลงอะไรเลย เราปลูกแบบธรรมชาติมาก
เนี่ยตรงเนี้ยมันดูได้แต่ว่ามาทางนี้คือโอ้โห
เนาะ โหเนี่ยคลองของเราอ่ะยังไม่เสร็จเลยเป็นป่าอีกแล้ว
เนี่ยพ่อหญ้ามันเยอะแล้วเนี่ย
หญ้าขึ้นแล้วละไป
ไม่ได้ถอนไปข้างหน้า
เราจะมีอะไร ไปไหมเนี่ยคันก็คันนะเนี่ย
คัน
เอาลงไปเลยลงไปเลย
หมดเลย อึ๊บขึ้นมา อ๋อ
นี่เดี๋ยวขึ้นตามพ่อโอ๊ยจะล้มอ่ะมาทางนี้เอานี่ ขึ้นมา โอ้ยนี่มีมะเขือเขาเรียกมะเขืออะไรเนี่ย
ไม่รู้
เนี่ยมะเขืออะไรลูกเล็กๆเนี่ย
มะเขือ พ่อไป
ไม่รู้อะมะเขืออะไร
คัน
เฮ้ยมีต้น มะละกอขึ้นแล้ว ใช่นี่ไงหนึ่งต้น
มีพริกด้วย
พริกเอ้ยพริกเม็ดสีแดงด้วยเหรอ มาเดินมาเดินมา โอ้ยทำไมมันรกมากเลยอ่ะเดี๋ยวต้องมาตัดหน่อยละ
หญ้าเยอะมาก
นี่ สะระเนสะระเนไม่ได้ปลูกเอ้ยไม่ได้ปลูกอ่ะไม่ได้มาดูนานเลยปล่อยโอ้ย
หาสะพานไม่เจอเนี่ยพ่อ
ฮะ
หาสะพานเราไม่เจอเนี่ย
สะพานไม้ของเรา
กลายเป็นป่าแล้ว
หญ้าขึ้นเต็มเลย
ดูสิ ไม่ต้องกลัวตกเลย
ตกไปก็เจอหญ้าเลยโอ้ยดูคลองของเราทำไมเป็นงี้หมดละ
กลายเป็นหญ้าแล้ว
เฮ้ยต้องมาดูแลใหม่แล้ว
ตัด
ไป
ไปไหนดี
ลอดมานี่ลอดมานี่
อ๋อ
ระวังระวังระวังนี่นะ
น้ำ
ระวังน้ำมะนาว
มะนาวเหรอ
แล้วระวังตกคลอง <laughs> เฮ้ยนี่พริกขี้หนูพริกขี้หนู
เดินมาดีๆนะ
มา
เออ
เฮ้ยเข้ามา
พ่อจับแล้วน่ะต้นนี้
เดินมาอย่าตกนะอย่าตกนะ
โอ้
ตกแล้วกลิ้งเลยนะนี่พริกขี้หนูเฮ้ยพริกขี้หนู
พริก พริกขี้หนู
เฮ้ยเนี่ยเราเก็บได้นะเนี่ย
มีสีแดงด้วยเหรอ
ก็มันสุกไง
อ๋อ
โอ้ยดูดิ
เร็วๆจะโดนทิ่มเนี่ยพ่อเนี้ย
เฮ้ยน่าเก็บมากเลย
มันจะโดนทิ่มหนูอยากเก็บเหมือนกันน่ะ
ครับ เอ้ยเดี๋ยว
แดงจี๊ดจ๊าดเลย
ต้องเอาอะไรมาใส่เนาะเดี๋ยวเราหาอย่างอื่นหรือเราจะเก็บ
เดี๋ยวเราไม่ได้เอา
วันนี้เราได้อะไรเราจะได้พริกเนาะ พริกกับอีกอย่างหนึ่ง
พริกกับอะไรมาดูก่อนอันนี้คือเอาต้นอะไร
ตอนนี้ดูมีอะไร นี่เหรอ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวหาดูเผื่อมันมี
อึ๊บ
ฟักทองอยู่ไหม
อยากเก็บพริก
เดี๋ยวเก็บพริกเดี๋ยวไปหาอะไรมาใส่เนาะ เดี๋ยวดูก่อนเฮ้ยพ่อเห็นอะไรแล้ว
อะไรอ่ะ
เฮ้ย ลูกอะไรเนี่ย
ไหนเดินไปหน่อย
ทิศ
พ่อรอหนูด้วย
นี่
อึ๊บ มัน
อะไรเนี่ย
ไหนเนี่ย
นี่ไง
ฮะฟักทองไหนอ่ะ
โอ้ได้แล้วลูกนึง
ฟักทองลูกใหญ่ๆ
เดี๋ยว นี่ไง
เก็บมันไว้มานานมาก
โอ้ไหนลองยกดูดิยกดูดิ
อ่ะถือหน่อย มันติดตรงไหนเนี่ย
โอ้ลูกใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
นี่มันติดตรงนี้ตัดเลยไหม
โอ้ ตัดเลยตัดเลย
ตัดให้หน่อยตัดได้ไหม อ่ะพี่ตัดเองก็ได้
เดี๋ยวให้ว่าตัด
มันตัดยากอยู่นะ คัน
โอ้โอเคตัดได้แล้ว
นี่
เอาให้น้อง
เจ็บ
อย่าไปจับที่ตัวลูกมันให้
เอาเหรอ
อันนี้ถือกรรไกร
อยู่ตรงนี้นะ อ๋อแล้วก็
หนูถือจับที่ลูก
ทำไมจับข้างบนไม่ได้เลย
ไอ้นั่นมันเป็นขนไงขนมันปักมือ โอ้
เจ็บเลยอ่ะ
โหใหญ่มาก เดี๋ยวเอาไปไว้กันก่อนนะเอาไปไว้ก่อน เมื่อกี้เราเก็บฟักทองไปแล้วเนาะ
ใช่เราจะมาเก็บ
เดี๋ยวเราจะมาเก็บพริกอันนี้พริกอะไรพริกขี้หนู
พริกขี้หนู
นะเก็บเม็ดใหญ่ๆนะเก็บแล้วใส่ใช่
มันจะไม่แสบใช่ไหม
มันก็ไปล้างมือสิ เก็บเลยเนี่ยเก็บเม็ดใหญ่ๆอย่างนี้นะ
นี่ เม็ดแดงเหรอเม็ดสีแดง
เม็ดแดงเก็บไปเลยเม็ดแดงก็เก็บไง
แดง
ถ้าเล็กๆแบบนี้อย่าเก็บมัน
ทำไม
นี่ไงยังเก็บมันยังเก็บอย่างนี้
อย่างนี้ได้ไหม
ไหนอันไหน
อย่างนี้
อย่างเงี้ยได้แต่เล็กๆอย่างนี้อย่าไปเก็บมันให้มันโตก่อนโอเคนะ เรามาเก็บกันเดี๋ยวจะมืดก่อน มาช่วยพ่อเก็บเลย
พ่อเห็นหนูไหม เห็นไหม
<laughs> เฮ้ย
หนูเตะอันนี้มันก็เลยหกหมด
แล้วเกิดอุบัติเหตุนิดนึงครับวีว่าเตะชามใส่พริกหล่น <laughs> ต้องมานั่งเก็บกับพื้นอีก
เก็บหมดแล้ว
โอเคเก็บที่ต้นต่อ โอเค เราเอาสักแค่ประมาณสัก 2-3 ถุงพอเนาะ
โอเค
ไม่ต้องเอาเยอะมากเดี๋ยวพระอาทิตย์ตกดินละ
เอ๊ะ คัน เก็บเสร็จแล้ว
ได้เราวันนี้เราได้เอาแค่2อย่างก็พอ
แล้วก็มีพริกนี่
เป็นฟักทองกับพริกขี้หนูพริกขี้หนูนี่ไปใส่ถุงน่าจะได้กี่บาท2ถุง10 บาท
10 บาท
ฟักทองอีกเท่าไหร่
ฟักทอง
ฟักทองก็ประมาณ30
30เหรอ
30นี่โลละสับประมาณนี้แหละพอได้50 บาท <laughs> มันได้เยอะมากเลยนะ
พริก
โอเค
ของหนูกับพ่อแบ่งกันคนละ5 บาท
<laughs> เอาโอเคเดี๋ยวเราไปล้างไปใส่ถุงกันเอาไปวางขายที่หน้าร้านเราโอเคนะ
โอเค
ไป เดี๋ยวบ๊ายบายเพื่อนกันละ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ
บ๊ายบาย